สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนาฏอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องเม็ดขนุนมีค่ามาก อย่าเพิ่งรีบทิ้ง พบว่าเป็นยาดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะคะ และข้อควรระวังในการกินนะคะ ข้อมูลจากจินดารัตน์สิริวิรักษ์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับประโยชน์ของเมล็ดขนุน หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าเม็ดขนุนกันนะคะ ซึ่งคุณประโยชน์ของเม็ดขนุนนั้นมีมากมาย ไม่แพ้เมล็ดจากพืชผักผลไม้ชนิดไหนเลยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของเม็ดขนุนไปพร้อมกันเลยนะคะ 3 คุณประโยชน์ดีๆที่ได้จากเม็ดขนุน เม็ดขนุนมีคุณค่าทางสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายดังต่อไปนี้นะคะ 1. ปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร เม็ดขนุนมีไฟเบอร์สูง ช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารบรรเทาอาการท้องผูกบรรเทาอาการริดสีดวง และป้องกันโรคลำไส้อักเสบ ยิ่งไปกว่านี้ ไฟเบอร์ยังถือว่าเป็นพรีไบโอติก ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยสนับสนุนการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ที่มีประโยชน์ในลำไส้นะคะ 2. ต้านมะเร็ง เม็ดขนุนอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะสารฟลาโวนอยด์ซาโปนิน และฟีนอลิกนะคะ สารประกอบเหล่านี้สามารถต่อต้านการอักเสบ ปรับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย จากการศึกษาพบว่าสารสกัดจากเม็ดขนุนช่วยลดการก่อมะเร็งได้ถึง 61% นะคะ เฉพาะการศึกษาในหลอดทดลองและสัตว์นะคะ 3. ต้านเชื้อแบคทีเรีย เม็ดขนุนมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย สามารถป้องกันโรคเจ็บป่วยที่เกิดจากการรับประทานอาหารได้ เช่น อาการท้องร่วงนะคะ และข้อควรระวังในการรับประทานเม็ดขนุนนะคะ ถึงแม้ว่าเม็ดขนุนจะมีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพมากเพียงใด แต่การรับประทานเม็ดขนุนนั้นก็มีข้อควรระวังอยู่บ้าง เช่น การรับประทานเม็ดขนุนร่วมกับยาบางชนิด อาจทำให้เสี่ยงต่อการตกเลือด หากคุณรับประทานยาที่เสี่ยงต่อการตกเลือดนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเม็ดขนุนนะคะ ช่วยกดกระดิ่งและกดติดตามให้นาดด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่และเพื่อเป็นกำลังใจแรงกายให้นาดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ